ถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล เคยทำงานวิจัยในคนไทยที่อายุระหว่าง 18-59 ปีจำนวน 20,000 คนเกี่ยวกับความอ้วนเพราะว่าความสุขของบุคคลเนี่ยนะคะจะผันแปรไปตามดัชนีมวลกายค่ะ สรุปก็คือยิ่งอ้วนความสุขยิ่งลด และความสุขที่ลดลงนี้นะคะก็ส่งผลต่อผู้ที่มีดัชนีมวลกายสูง หรือก็คือเป็นโรคอ้วนนะคะ คือทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงและเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรคในกลุ่ม NCD มากขึ้น รวมทั้งข้อต่อต่างๆ ก็เสื่อมเร็วเกินควรด้วย โรคอ้วนดูแลได้ค่ะ เพียงเริ่มที่ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน แล้วพยายามบริหารพลังงานนะคะ ให้มีส่วนต่างของพลังงานระหว่างขาเข้าและขาออกเนี่ยอย่างน้อย 300 แคลอรี่ต่อวัน ไม่ควรจะเกิน 500 นะคะ โดยลดพลังงานจากอาหารลง 150 แคลอรี่และเพิ่มการใช้พลังงานในชีวิตประจำวันนี้นะคะอีก 150 และเมื่อได้ตั้งใจและพยายามแล้วนะคะ ก็ให้รักษาอยู่ตลอดไป ขณะเดียวกันนะคะ ก็คอยสอบสวนตัวเองด้วยค่ะว่ามีอะไรที่เราทำน้อยไปหรือว่ามากไปหรือเปล่าเพื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเรานะคะ ให้ผลอย่างถาวรไม่โยโย่ในภายหลังนั่นเองค่ะ